ยูก็จะเอาแต่ให้ลงให้ลงนี่แหละ ใครจะไปทำทันวะคนเดียวเนี่ย
อะไร
Sorry ass DJ.
ที่รักทำไมอยู่ไม่ได้ลงอ่ะ
หืม
ทำไมอยู่ไม่ลงอ่ะ
ก็นี่ไงไอกำลังทำ
จะบอกว่าโทษลงวันนี้
ที่รักยูอย่าทำให้ไอปวดหัว
จะบอกว่าลงเลย อะไร อะไร อะไรจัสตินคุยกับแม่อยู่มารยาทนิดนึงที่รัก
อะไร
จะลงเมื่อไหร่
คลิปมันยาวก็บอกอยู่
โอ้โห FC บอกว่าทำไมไม่ได้ลงนาน
อะไรไม่ได้ลงนานๆ ก็นี่ไงกำลังจะลงนาน
ๆ บอกว่าไม่ได้ลงนาน
ๆ ก็บอกอยู่ไปแล้วว่ามันทำไม่ได้ มันทำไม่ทัน
ๆ อืม
อย่ามั่ว ไม่ดูอะไม่ต้องพูด
อะไร จัสติน
เงียบไปเลย
ทะเลาะกันอยู่
ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
โอ้โห
อะไรอะ
ที่อยากเธอแกทำไมอ่ะเอาลงเสียจัสติน
คนก็บอกอยู่ว่ามันส่งมันลงไม่ได้
บอกว่าลง
มันทำไม่ทันทำคนเดียวทำทันได้ไง
ที่รัก
ยูก็จะเอาแต่ให้ลงให้ลงนี่แหละ ใครจะไปทำทันวะคนเดียวเนี่ย พูดอะไรเนี่ยจัสติน ไม่รู้เรื่องนะ สิบ
ไม่ว่าจะพูดอะไรหรอไม่ว่าจะพูดก็ไม่ต้องพูดเงียบเลย ที่รัก
อะไร
ตอบผมสิ
อะไร
คือจะจะเมื่อไหร่จะทำคลิปไหมอ่ะ
เออ
ไม่ว่าจะพูดก็ไม่ต้องพูดเงียบเลยจัสติน
ก็คนทำแล้วคนทำแล้วมันจะ
อย่ายุ่งกับ
แต่มันยังไม่เสร็จไง มันจะไปลงได้ยังไง ก็บอกว่ายังไม่เสร็จทำคนเดียวมันทันที่ไหนล่ะ
ที่รักมันได้นี่เป็นอาทิตย์แล้วนะเป็นอาทิตย์แล้ว เป็นอาทิตย์แล้ว
ทำหลายอย่าง มันทำหลายอย่างไม่ได้ทำอย่างเดียวนะ คิดว่ามันง่าย คิดว่ามันง่าย คิดว่ามันง่ายนั่นเหรอตัดต่ออ่ะ
ผมไม่ไหวเหมือนกัน
จะตินพูดอะไรเนี่ย พูดให้มันรู้เรื่องดิ ใครพูดมากจัสตินนั่นแหละ อ๋อโอเคลูก จุ๊บจุ๊บอ่า รักลูกรักมากอ้าโอ้โห บินไปลูกบินไปอืมอะไรใครมั่วล่ะจะตินหรือเปล่ามั่ว อ้าว มาจุ๊บมา